ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับเนาะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางของพ่อสมใจนะครับหรือว่าปู่เขียนดินนะครับเนาะครับวันนี้ปู่จะลงมาเขียนดินให้ไหมงวดเมื่อกี้อู้ไม่เข้านะครับพ่อแม่พี่น้อง ให้ศูนย์เจ็ดออกศูนย์หกนะครับพ่อแม่พี่น้องอู้เสียดายเสียดายนะครับเนาะครับไม่เป็นไรครับไม่เข้าก็ว่าไม่เข้านะครับเนาะ ตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดนะครับพ่อแม่พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับเนาะ ครับ ครับครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเลยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับครับแนวทางของพ่อสมใจงวดนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับ
สวัสดีค่ะงามๆครับ
อาสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีงาม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อืม
โอ้ยหม้องหั้นปู่เน้นมาศูนย์เจ็ดคักเนาะพ่อเนาะ
อืม
เออ
บ่ออกมาออกศูนย์หกเนาะ
เนี่ยแล้วขีดเดียวหนึ่งแหม
ลงเนาะ
อืม
ลงมาแหมตามที่จริงเลขปู่นี่เด้ออัน
ลงแต้มหนึ่ง
อืม
อยากลงต่ำในส่วนหลาย
อืม
ครับ
เอออยากอยากอยากล่าง
อืม
อยากล่าง
เดี๋ยวลงราง
อืม
บน เออ บนอยากจะขึ้นยาก
ครับ
อืม
ของปู่นี่ซ่อมๆมา
เอา พอดี เอฟ ซี หาซื้อสลากกินแบ่งง่ายๆพี่น้อง
เออ ชอบจากลงล่าง
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วก็ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
เสียดาย พ่อได้บ่ได้ซ้ำ
เออ โอ๊ยหมดเงินตั้งหลายจะจักสิไปหาไสเงิน <laughs> จะต่อว่าสิได้นำจนนั้น
อืม
เลยบ่ได้สร้างซ้ำกำแพงวัด
เออ
กำแพงกำลังกำลังสิเพิ่นสิหาเงินสร้างกำแพงพี่น้อง
โอ
ตั้งตั้งเสาแล้วล่ะก็ช่องละ
้
สามพัน ว่าซั่นเพิ่นว่านั่นผู้ใดที่
ช่องละสามพัน
อืม
ไอ้ เฮ็ดสิสร้างก็ช่องละ สามพัน สามพัน
โอ้ไผไผสิเป็น
ครับ
ติดต่อพ่อได้
เจ้าภาพแต่ละช่องมาครับผมครับ
ใครจะเป็นเจ้าภาพครับ เอ่อเป็นอิฐ
แต่ละช่องละช่องเนาะครับเนาะ
ครับจะได้ช่องครับ
บ่มีกำแพงแม่นบ่คะอยู่นี่ กำแพงวัดนี่บ่มี
นั่นนั่นเขาเขาเขาตั้งเสาบ่มี เขาตั้งเสาไว้เขาไอ้ไอ้เทคานไว้นั่น
บ่มีเจ้าภาพ
ครับ
เขาสมมุติออกไปคันถ้าว่าไผอยากเฮ็ดอยากสร้างก็ช่องละ สามพัน
ผู้ใดมีจิตศรัทธาสิสร้างกำแพงเป็นบุญส่วนบุญเป็นบุญหลายเด้อพี่น้อง
อ่าไผ กำแพง อืม
บุญเนาะเฮาก็กับเฮากับสร้างกำแพงมันก็ส่ำ สะกั้นแนวบ่ดีมาใส่เฮาล่ะพี่น้อง
กระดาษนี้กระดาษแดง
เออซุมบ่ดีแล้วเขามาดุเขา
ครับ
แผ่นหนึ่ง
มาขอเงินขอทองของปู่ของย่า
เดี๋ยวเอามาให้ ค่ะ
มันเป็นจั่งซั้นล่ะ
มันก็เป็นตัวกั้นตัวกัน
เป็นตัวกันนะ
แนวบ่ดีโชคร้ายที่บ่ดีที่มาหาเฮา
มันระวังยากคัน
โอ้ยได้บุญตัวค่ะสร้างกำแพงเนาะ
เออคัน คัน
แม่นครับ
เสริมโชคดวง
คันข้อย
แม่น
ชะตา
บ่มาจั่งซี้ก็ก็คือไทบ้านมาอยู่ยาม
ครับ
อืม
เขามาอยู่เทื่อละสามคนคืนละสามค้นสามคน
โอ ยหนูก็บ่ถูกเนาะพ่อ คันหนูถูกหนูก็สิสร้างกำแพงวัดอยู่
เออ เออคิดว่าอยู่
ฟังเบิ่งอีกงวดเนาะพ่อเนาะ
โอ๊ย ว่าสิ
รอบนี้แก้มือนะพ่อเนาะ
รอบแก้ตัวแก้มือ
กล้าว่าสิว่าล่ะดิว่าสิว่าแล้วเห็นมาว่าสิว่าล่ะดิ
แก้มือไหมเราว่า
แก้มือแด่พ่อ
แต่ว่ามันผิดผิดแต้มเดียวนี่ติเนาะมันอุกหลาย
เพิ่นก็กำลังสิหา
มันผิดแต้มหนึ่ง
แนวสร้าง
ผิดแต้มหนึ่ง
บ่เป็นหยังค่ะพ่อ มีเข้ามีหลุด
เออ
เพิ่นแบ่งล็อกแบ่งล็อกแบ่ง
แต่ว่า
ก็เพิ่งหลุดไม่ใช่เหรอ
ล็อกไว้แล้ว
เพิ่งหลุดเข้ามาสองงวดติดแล้ว
เออเพิ่งหลุด
งวดที่สามหลุด
หลุด
อืมแต่ว่าก่อนหน้านี้เข้าตลอด
หลุดแต้มหนึ่ง เออ ก่อนหน้านี้จะเข้าตลอดล่ะ
อืมก่อนหน้านี้เข้าตลอด แต่ว่าหลุดเพิ่งหลุดนี่ล่ะงวดนี้ล่ะเนาะพ่อเนาะ
เออ เออ
เป็นจั่งใดค่ะ ปู่เพิ่นบ่อยู่บ่ค่ะมื้อนี้
อยู่นี่ล่ะ อยู่เทิงนั่นล่ะ ฝนตกหมดมื้อเนาะ
โอ้เพิ่นเลยบ่ทันลงมา
บ่ลงนี่อันนี้ก็หัวก็ออกจากไอ้นั่นนี่ก็ได้
อืม
ฝนเซาก็เลยออก
ฝนเพิ่งเซาปู่เลยบ่ทันได้ลงแม่นบ่ค่ะมื้อนี้
เออ เออ บ่ทันได้ยิหยังเลยเดี๋ยวนี้
โอ้เลยบ่ทันพ้อปู่
ได้ยินเสียงไอเสียงจามอยู่
บ่เพิ่นเห็นทางช่อง
ยังว่าเพิ่นพอดีเลขออกก็อันนั้นกัน โอ้ย เพิ่นก็หนหวย เพิ่นก็
ปู่เขียนดิน
งวดละ แต่ละงวดก็บ่แม่นน้อย เพิ่นก็นั่นคือกัน
ครับ
ค่ะ
หาซื้อจนบ่มี ก็ก็ไปซุมเขาเจ้าไปหาซื้อ ซุมเขาเจ้าไปหาซื้อก็ทั่วไปก็ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่ก็เต็ม เอออยู่ไสก็บ่มี
อืม
โอ้ได้ลงแต้มหนึ่ง
บาดนี้ เออ บาดนี้หลาน หลานมาหาก็เลยบอกว่า เอ้า คันบ่ได้ซุมนี้มึงซื้อหกศูนย์เด้อ นั่น มันก็ไปซื้อหกศูนย์สิบโต ศูนย์หกบ่ซื้อบาดเนี่ย เห็นบ่
มีสองอันก็มีแบ่งกันคนละอัน
แม่น
มีสองอัน
อ่าบัดนี้ปู่เพิ่นว่าจั่งใดแหน่ค่ะ
อันเดียว
ปู่เพิ่น
ปู่เพิ่น
ต้องมาตรฐานเลยนะ
เพิ่นต่อให้บ่
อืม ปู่เพิ่นศูนย์เพิ่นก็ห้วยเอาตั้งแต่มื้อวันที่สิบเจ็ดได้แล้ว
ศูนย์ลาย
ศูนย์หลาย
ศูนย์หลาย
ปู่ศูนย์ลายนะฮะ
เออ เสียหลายเด้งวดนี่แต่ละงวดแต่ละ
ต่องวดให้เลย
สามพันสี่พันห้าพันเนาะ เพิ่นก็อยากได้พอเพิ่น
โอ้
เพิ่นก็บ่หวังว่าจั่นอื่น
เพิ่นอยากสร้างเนาะ
เพิ่นก็จะพอได้ใช้ได้สอยของเพิ่น
ครับ
อ่าเพิ่นก็บ่ได้หวังทางอื่น
อืมค่ะ
เพิ่นก็อันของเพิ่นเอง อันนั้นก็บ่ได้ว่าเพิ่นละ เพิ่นก็อยากนั่น
ค่ะเพิ่นเพิ่นศูนย์เพิ่นให้ให้ต่องวดเลย
โอ๊ย ก็เขียนมา เขียนเด้ใส่ให้นั่นล่ะ เขียนใส่มือให้
<laughs> เพิ่นได้เลยพี่น้อง
<laughs> นั่นว่ะ
งวดนี้
อืม
ปู่เหยียบไว้คักๆเด้อปู่
เออ เดี๋ยวค่อยว่ามีตัวหนึ่งว่านั่นก็หมู่
เด็ดเลย
อ่า
ที่เด็ดเลยครับ
เออ เด็ดก็หมู่ว่าซั่นจักสิเป็นแนวใดดอก
เพิ่นเขียนใส่ขี้ดินเลยบ่คะหรือเพิ่น
อ่า
บ่นี่เขียนใส่กระดาษให้นี่
เขียนใส่กระดาษเลยรอบนี้
เดี๋ยวมาเดให้
ครับ
โอ้โอ้ปู่เขียนใส่กระดาษให้พ่อ
อืม
อ่า มาเดให้
โอ
นี่ให้เลย้งวดนี้
เพิ่นเดให้อยู่ไสบุเห็นไสบุเพิ่นเลยเดให้
อื
ครับ
เอานี่ว่าซั่นมีตัวเพิ่นก็บอกว่าตัวหนึ่งเด่น
ม
เออ ตัวนี้เด่นเด็ดเด้อตัวนั้น
อืม
ล่างเด้อตัวนี้นั่นเด้อเพิ่นก็บอกเลยบาดนี้
ตัวตัวตัวไหนบ้างพ่อ
มีตัวใดแหน่พ่อี
ม
หลายบ่ค่ะ
มีตัวเด่นของเพิ่นนี่ เด่นของเพิ่นมันมีห้าเก้าหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่ง
แต่ว่าเพิ่น เพิ่นสิตัดหนึ่งออกเพิ่นสิเอาห้าเก้า เพิ่นเว้าว่าอัน อันนั้นก็หมู่
ห้าเก้าหนึ่ง
เด่นก็หมู่เออ
เด่นกว่าหมู่ห้าเก้า
บาดนี้อ่า
ห้าเก้า
เก้าสอง เอาเก้า เก้าเจ็ดนี่ เพิ่นก็ว่าเป็นตัวรองตัวนี้ เออ บัดนี้สี่ สี่แปดนี่เลขล่าง
สี่แปดล่าง
ตรงๆเลยล่างตรงๆเลยเพิ่นบอกเพิ่นเว้า
ค่ะ อืม
เออสี่แปดนี่ล่างตรงๆเลย
ค่ะ อืมโอ้
เออ ก็แล้วแต่เพิ่นสิเอาขึ้นล่างขึ้นบนอันนี้
ค่ะ
ครับอืม
แต่ว่าเพิ่นบอกล่างนี่
อืม
ตัวนี้
มาขอเบิ่งแหน่พ่อ
ครับ
ข้อนี้ล่ะ
โทนี่เลขปู่
เอ้ยบ่เอาหลายที่งวดนี่
โอ้ห้าเก้า เก้าเจ็ด สี่แปด งวดนี้บ่หลายพี่น้อง รอบแก้มือ
เพิ่นว่านั่นคันเพิ่นมาก็อันตัวนี้ตัวนี้ละว่าซั่นตามที่จริงเพิ่นก็บ่อยากให้มาเร็วปานนี้ดอก
ครับ อืม
อืม
อยากฟังไปอีกเบิ่งก่อนพู้นล่ะ
จั่งมาย้ำอีกก็ได้ดอกค่ะ
ครับ
เออก็จังว่าย้ำล่ะนี่นี่มัน
พ่อ
มาก็จักสิว่าแนวใดเนาะเพิ่น
แต่ว่าปู่ศูนย์แหงเลยนะครับเนาะ
ค่ะ เพิ่นก็อยากไปดึงลอตเตอรี่เนาะ
เออเพิ่นสูนแฮงเว้ยเพิ่นก็ซื้อลอตเตอรี่เป็นสิบเป็นซาวพู้นเนาะ
อืม
โอ้
เลขใต้ดินอีก
อุ๊ย
เออ
<chuckles> พ่ออย่าเว้าเรื่องใต้ดิน
เออก็ยังว่านั่นล่ะเว้าพื้นเว้าพื้นเพิ่นซื้อว่าแต่เพิ่นแต่โตแล้ววะ
ครับ ครับ แล้วก็ปู่ก็มาต่องวดให้นะครับเนาะ
โอ้ย
อืม
อืม
เอ้ยเพิ่นก็ฮ้วยว่าซั่น
หอมไปทั่วแล้วลูก
ว่าย่านี่ล่ะว่าซั่น
อืม
โตก็ห้าเก้าหนึ่งนี่
เดี๋ยวนะพ่อ
อืม
ล่ะแต่ว่าเพิ่นเพิ่นว่า
เนี่ย นั่นแหละได้ละ
อืมเพิ่นว่าเก้าเพิ่นว่าเก้าห้านี่
ห้าเก้าหนึ่งห้าเก้า
ห้าเก้าหนึ่งห้าเก้านี่นะพ่อเนาะ
นี่ล่ะนี่ล่ะว่าซั่นอ่าโตเด็ดกว่าหมู่
เน้นเลยค่ะ
สี่
อืม
ว่าซั่น
แปดแล้วก็เก้าเจ็ด
มิถุนายนสองพันห้าร้อย
อืม
หกสิบห้าค่ะ
เออ
ปู่เขียน
อืม
ขอแก้มือขึ้นนะคะเพิ่นให้เฮ็ดอยากสร้างกำแพง
บัดนั้นค่อยบัดนั้นค่อยมาย้ำอีกเที่ยบัด
เด่น
วัดเพิ่นเนาะเพิ่นให้
ใกล้ๆพุ่นน่ะ
ห้าเก้าหนึ่ง
แนวทางเท่านั้น
ห้าเจ็ดล่างสี่
เลขมี
ห้าเจ็ดใส่ห้า
แปด
ใช้วิจารณญาณในการรับ
เก้าอาจารย์แหล่เขียนห้าเก้าหรือห้าเจ็ดอาจารย์แหล่
ห้าเก้า ห้าเก้า
ห้าเก้าครับ
ห้าเก้าบ่เอาเก้ายังคือ
แม่นครับ
ห้าเก้ามีเก้าเจ็ด
เลขเจ็ดแท้
อ้าว
นำ
ไส
มามือพาไปเด้อพี่น้อง
อ๋อมือว่าไป
เลขเก้าหรือเลขเจ็ดครับเนี่ย
มือพาไปเลขเก้าครับ
อืม
ตัวนี้เจ็ด
ตัวตัวตัวล่างเจ็ดอยู่แต่ว่าตัวตัวเทิง
ตัวนี้ตัวนี้เลขเก้า นี่นี่นี่เลขเก้านี่
เออตัวเทิงนี่เก้า
เลขเก้าเนาะ
อืม
เออ
เอา
นี่เลขเก้า
ห้าเก้าเออ
เอา
ผมนึกว่าเจ็ด
ก็ว่าเสร็จแล้วก็ว่าหาเจ็ดเนี่ย
เขียนไหมพี่น้อง เขียนไหม
อืม
เจ็ดไหม
อืม
ห้าเก้าห้าเก้า
เจ็ดไหม
อืมห้าเก้ากับห้า
นะครับ
ให้เพิ่นเบิ่งจัง
เก้าครับเอฟ ซี ครับ
ครับผม
เอาตัวนี้
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของปู่เขียนดินนะครับเนาะที่ปู่ต่องวดให้เลยครับ ปู่ศูนย์แหงนะครับ
ศูนย์แห่งค่ะยุ่งกับหลายเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับยุงลายมีห้าเก้าหนึ่งนะครับ
อืม
ผมมีห้าเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็สี่แปดสี่แปดนี่คือล่างใช่ไหมครับพ่อสมใจ
เออล่างล่างล่าง
ล่างนะครับ ผมเอาพิจารณาดูนะครับทาง
ล่าง
บนล่างนำแน่ค่ะ
ช่อง ครับทาง
บางที่ก็อาจจะมาบนเด้ค่ะ
ใช่ไหม อ่า
ค่อยมาต่ออีก
ครับ
ค่ะบนล่างไว้นำแน่ค่ะท่านผู้ชม
บาท
แมนอยู่ครับ
บาทใกล้
มัน
เลขสองตัวบอกเขาเจ้าซื้อบนล่างโลด
สีตับแตกเด้พี่น้อง ค่ะ
บนล่างเลยนะพ่อเนาะ
ถือว่าบ่หลายตัวค่ะ เอาชอบก็ตามเด้อค่ะเด้อยุงกัดหลายๆยุง
ครับอ๋อ ครับผมโอ้ยุงเยอะครับผม ครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพ่อพี่น้องครับผมยุงเยอะมากเลยนะฮะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ค่ะ
ผมเข้ามาสองงวดติดนะครับหลุดงวดนี้นะฮะ
วัดป่าเนาะค่ะเนาะปู่เขียนดินเพิ่นอยากสร้างกำแพงวัดประกาศขอไว้
ครับผมเอาคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะฮะ
ห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าเก้า สี่แปดนะคะนำ
ครับผมแนวทางของปู่เขียนดิน หรือว่าพ่อสมใจนะครับ ผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ